สวัสดีครับอ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศเช็คสถานะการโอนเงินด่วนนะครับขึ้นสถานะแบบนี้กันหรือยังถ้าขึ้นสถานะแบบนี้รอลุ้นกันเลยนะครับและข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ทางธกสสาขาไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษได้มีการแจ้งโอนเงินแล้วนะครับสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทซึ่งก็เป็นข้อมูลการโอนเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอไพรบึงธกสก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลไพรบึงจำนวนเกษตรกรอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม รายวงเงินอยู่ที่ สามสิบสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ตำบลสำโรงพลันเกษตรกรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า รายวงเงินอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท ตำบลปราสาทเยอเกษตรกรอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด รายวงเงินอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ตำบลสุขสวัสดิ์เกษตรกรที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายวงเงินอยู่ที่ สิบสองล้านหกแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทตำบลดินแดงเกษตรกรที่ เก้าร้อยสี่สิบแปด ราย วงเงินอยู่ที่ สิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ และตำบลโนนปูนเกษตรกรอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราย วงเงินอยู่ที่ เก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รวมจำนวนเกษตรกรอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย รวมวงเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทและต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีจากธกสสาขาไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่แจ้งนี้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบกันถ้ามีของจังหวัดอื่นๆก็จะรีบนำมาแจ้งกับพี่น้องชาวนาได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ